สวัสดีค่ะ ทุกวันพระป้าลินจะงดเนื้อสัตว์นะคะ แล้วป้าลินก็จะทานมังสวิรัติวันนี้ป้าลินก็เลยจะมาทำอาหารมังสวิรัติให้คุณดูนะคะ โดยการนี่นะคะ ผักเคลแล้วก็น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อจะแช่ผักค่ะนะคะ แช่ไปเลย5นาทีนะคะ แช่ไว้ก่อน5นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปลวกกันนะคะเนี่ยกดให้จุ่มน้ำไปเนี่ย แช่ไว้เลยนะคะ แล้วก็ปารินก็จะดูที่นี่ส่วนประกอบของปารินนะคะอันนี้เดี๋ยวปารินจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีกระเทียมสับนะคะแล้วก็มีพริกแดงอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะคะเมื่อแช่ผักได้5นาทีนะคะ เราสักครู่ค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะน้ำใส่นะคะประมาณสัก1ลิตรนะคะ แล้วเราก็จะเอา น้ำมันพืชใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมันพืช1ช้อนเพื่อเราลวกผักแล้วผักเราจะได้เงาอะค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ผักเมื่อกี้ที่ป้าลินแช่ไว้นะคะแล้วป้าลินก็มาล้างน้ำเปล่าออกก่อนนะคะล้างที่ผักน้ำที่แช่ค่ะล้างออกแล้วล้างน้ำเปล่านะคะเสร็จแล้วเราถึงจะมาเนี่ยเอาน้ำใส่เอาน้ำมันใส่แล้วก็เอาผักเนี่ยลงไป นี่เลยค่ะลวกเลยนะคะ นี่นะคะ ลวกๆเอานะคะ ถ้าใส่น้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เงา นะคะ ผักอันนี้ก็ทานดิบกันได้เพราะนั้นเราก็ไม่เอาทานนะคะเราก็ขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะเอามาเรียงใส่จานนะคะ แล้วเราก็จะมาตั้งน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันเพื่อจะเอาเมื่อกี้ที่เราสับกระเทียมไว้อะค่ะเราก็จะเอาน้ำมันเนี่ยไปใส่ในกระเทียมที่พริกนะคะที่เรา สับไว้เมื่อกี้อะค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในกระเทียม เนี่ยนะคะเมื่อกี้ที่ปรินบอกเดี๋ยวปรินจะใส่ไปใต้คลิปนะคะเนี่ยเอาน้ำที่ผสมเนี่ยเสร็จแล้วกระเทียมเนี่ยค่ะใส่ลงไปในน้ำที่ผสมเนี่ยนะคะแล้วก็พริกเมื่อกี้ปรินบอกเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเนี่ยใส่ลงไปนะคะปิดไฟค่ะ เอาน้ำมันร้อนๆเลยนะคะใส่ลงไปในนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปราดผักกันนะคะ นี่เลยนี่นะคะเอาน้ำร้อนๆใส่ลงไปนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปราดผักกันนะคะ โอเคเดี๋ยวปรินราดผักก่อนนะคะ นี่นะคะปรินราดเลยนะคะนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน เสร็จแล้วนะคะอาหารมังสวิรัติของป้ารินไปทำทานกันดูนะคะทุกวันพระป้ารินจะทำทานนะฮะเปลี่ยนผักไปเรื่อยๆบ๊ายบาย